เงินคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะขาดสภาพคล่องไปหน่อยนะคะ อาจจะลูกค้าน้อยออเดอร์น้อยลงอะไรประมาณนี้นะ The Sun ก็กลับหัวนะ ยังไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน สิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาจะได้เงินก้อนอะไรเข้ามาเพื่อหมุนใช้จ่ายในธุรกิจการงานของคุณ หรือในชีวิตประจำวันของคุณอาจจะยัง แต่ถ้าเกิดว่า คนที่จะมาช่วยคุณได้การเงินก็คือคนรักคู่ครองของคุณ หรือไม่ก็ถ้าคุณโสดก็อาจจะเป็นคนเอ่ออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เข้ามาช่วยเหลือคุณด้านการเงินได้นะ ให้ผ่านพ้นไปได้ Three of Wands เห็นไหมคุณเป็นเจ้าของกิจการนะอืมคุณเป็นคนมองการไกล เพราะฉะนั้นอาจจะคุณน่าจะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นะ อืมนะคราวนี้มาดูความรักธาตุดินกันบ้างนะคะ เราจะไปกันอย่างไว ความรักธาตุดินอะดูคนโสดก่อนละกันนะ คนโสดสามใบนะคะอ่า Nine of Cups คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำอยู่มีนกรกฎพิจิก The Moon รู้สึกความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนไม่คลุมเครือ คือคลุมเครือบ้างนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลนะ แต่ก็ไม่มากนะ เป็น The Moon คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมีนนะคะ Two of Wands คุณอาจจะตามส่อง ตามสืบเรื่องของเขาอยู่ไกลๆนะ คนโสดหรือมีคนมาชอบคุณก็ได้ ห้าไม้คุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันนะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ระวังปัญหาที่จะทะเลาะกันระวังคำพูดนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ เวลาก่อนจะพูดก็คุณมีประเด็น คือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นให้เรามาระวังคำพูด ห้าเหรียญกลับหัวนะคะ ตอนนี้คุณมีปัญหาด้านการเงินหนักมากนะ ชาวธาตุดิน คุณวิตกกังวลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะแทบไม่มีเงินเลยก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้อาจจะหมุนไม่ทันเจ็ดถ้วยนะคะ แต่ก็มีคนเข้าหาคุณอยู่เรื่อยๆนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ ต่อให้คุณมีแฟนแล้ว มีคู่แล้ว ก็ยังมีคนมาชอบคุณอยู่นั่นแหละ คุณมีตัวเลือก มีทางเลือก มีช้อย เป็นคนมีเสน่ห์ช่วงนี้นะคะ โอเค คราวนี้มาดูคน นี่คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูคนมีคู่สามใบ อืม King of Wands อาจจะมีชาวธาตุไฟเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหาคุณนะ เป็นชาวธาตุไฟเขาจะมา take action คุณอย่างแบบ เข้าหาคุณอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะมาหาตัวเป็นๆหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานคุณหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานที่มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตกว่านะคะเอ่อ The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะอืม หรืออีกนัยหนึ่งก็ อืม The World กลับหัว อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ The World มันกลับหัว อ่า The Devil The Devil คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ ให้ระวังให้ดีว่าเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย อาจจะมีนัยยะแอบแฝง อาจจะมาชอบคุณแค่ผิวเผิน แค่รูปลักษณ์ภายนอก อาจจะแบบเป็น one night stand อาจจะมาหลงในรูปร่างหน้าตาของคุณเท่านั้นนะ ไม่ยังไม่คิดจะจริงจังไปถึงขั้นแต่งงานนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ปะต่อที่ชาว ธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกนะคะ มาดูการงานการเงินความรักในเดือนมกรา ปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัน ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูการงานของคุณสามใบ อืม ตายแล้วนะคะ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ งานที่คุณทำอยู่หรือที่คุณ มีอยู่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์มันไม่ได้ดังใจ Page of Wands คุณรู้สึกไม่อยาก action ไม่อยากจะทำอะไร ตอนนี้อยากอยู่เฉยๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันกลับหัวเนาะ แต่เวลาออกกล้องมันจะแบบ upright นะ เพราะว่าหมอกลับขาตั้งกล้องนะคะ คนละด้านคนละมุม ห้าไม้ระวังการทะเลาะนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานนะคะ โอเค มาดูการเงินกันบ้างธาตุน้ำดูไม่ดีเลยเนาะการงาน สู้ๆค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจ อืม